หล่อนเริ่มปีไหนเดือนไหน
มายังไง
ต้องบอกชื่อไหมเด็กหญิงอะไร
ไม่ต้องบอก
เด็กหญิง <laughs> เดือนมิถุนายนปี65
อยากรู้ โอ้
จะ3 ปีแล้วนี่
ใช่ แล้วก็ พูดเนาะ พูดแหละ
เล่าไปเล่าไปดิ
เริ่มเลย
แล้วก็ ไม่รู้เล่าอะไรแต่ว่าคือจริงๆอ่ะจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับคนอื่นหรอกมันมีคล้ายกันอยู่คือถ้าจบก็จบเลยอ่ะแค่ทักทายแล้วก็จบได้เลยเพราะมันมีความคล้ายกันหมดแหละ แต่ว่าถ้าเอา
มึงจะมาเคลมเอาของมึงมาคุยแค่นี้กูไม่ยอมปล่อยมึงไปหรอก
ฮะว่ามาเฮียเจาะมา
คือถ้าตูนเนี่ยฉันจะแบ่งปันกับคุณอื่นเรื่องตูนก็คือ ที่จะพูดกับสองคนเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้จังหวะก็ตูนมาโอเคเลยก็คือตูนจะเป็นคนที่แสดงถึงอำนาจของการไม่รู้ ลองอธิบายคำว่าอำนาจของการไม่รู้มาให้ฟังหน่อยสิ
อำนาจของการไม่รู้เหรอ คือจำได้ตอนที่ไปเก็บจิ๊กซอว์ที่ center นะเฮียจะพูดว่า ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้หรือว่าแกล้งไม่รู้อ่ะโดนแน่แต่ถ้าเว้นแต่ว่าคือโง่บริสุทธิ์จริงๆคือไม่รู้อ่ะ
จริง
ทีเนี้ยเอาจริงๆแต่ถ้าตุนจัดประเภทตัวเองนะตุนอยู่ในโหมดของโง่บริสุทธิ์นะคือบ่อยครั้งอ่ะกูไม่รู้แม้กระทั่งว่ากูไม่รู้อะไรหรือกูรู้อะไรก็คือไม่รู้จริงๆอ่ะ
อืม
จนเหมือนกับจำได้พอเก็บจิ๊กซอว์นี่มาใช่ไหมแล้วก็สถานที่ โหลดข้อมูลของตูนคือบนรถไฟเพราะว่าอยู่ใต้ใช่ไหมจะไป center ใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะขึ้นรถตู้นอนกลับพอนั่งปุ๊บเนี่ย
อืม
ดาวน์โหลดเลยข้อมูลมันก็จะมาเลยอะไรเงี้ย
อืม
คือ ไอ้ความไม่รู้เนี่ยเราอะไม่รู้จริงๆแล้วก็ไม่รู้แบบคือใช้คำว่าโง่บริสุทธิ์อะชัดสุดแล้วทีนี้มันกลายเป็นว่าพระวิญญาณมันก็ใส่หัวแบบประมาณว่ามึงนี่แบบมึงโง่โง่โง่จริงๆอ่ะค่อยๆเขาก็เลยค่อยๆเฉลยอ่ะพอค่อยๆเฉลยก็อ๋อ แต่คือไอ้กระบวนการก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเริ่มที่จะไม่รู้แล้วเขามาเล่าหรือว่าเราจับสัญญาณของการเขาค่อยๆปล่อยถ้อยคำมาให้เราเนี่ยมันมาจากการที่จะต้องวางก่อนไอ้นี่ความขันก็ซึ่งเฮียก็ขยี้ไปทุกอาทิตย์อยู่แล้วเนาะ ว่ามันต้องทิ้งไงเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไอ้คำคว่ำขันเนี่ยมันตรงไปตรงมาสุดแล้วมีขันอยู่ใบนึงพอคว่ำปุ๊บพอหงายขึ้นมามันก็ว่างเปล่าไงพอว่างเปล่ามันก็เติมเต็มง่ายๆแค่เนี้ย
อืม อืมอืม
มันทีเนี้ยไอ้ของเราเนี่ยมันโหมดคือ มันไม่รู้จริงๆอ่ะบางทีมาอยู่ตรงหน้าอธิบายก็แล้วอะไรก็ไม่รู้ว่าคือไม่รู้ก็คือไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ไอ้คำว่าบ่อยครั้งนะนี่เพิ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งมีคดีความกับเจ๊จีนนะแต่ว่าไม่เล่าออกสื่อเดี๋ยวค่อยไปเล่าที่ร้านบิ๊กเนาะ
อืม
คือรู้สึกว่าโหยแม่งเชี่ยรอดมาได้นี่เพราะความ คือความโง่บริสุทธิ์จริงๆนะคือถ้ามีพ่วงด้วยการเจตนาแม้แต่นิดเดียวนะคือกลายเป็นแบบ
มึงโดนแล้ว
เสียหมาเลยอะไรเงี้ย
ถ้ามึงมีเจตนาอัตตาแทรกต่อแทรกขึ้นมายิ่งมึงเข้าปี3เนี่ยถ้ามึงยังไม่เก็ตเรื่องเจตนาอัตตามึงโดนหนักๆแน่
ใช่ก็เลยสองเด้งไงก็คือว่านอกจากโง่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยไอ้คำว่าไร้เจตนาอัตตาเนี่ยเราเก็ตไงเราเข้าใจไงรู้สึกว่าแล้วมันเหมือนกับอัตโนมัติเป็นการคือวางใจ ไอ้หมดเนี่ยมันมาด้วยกันหมดอ่ะมันก็รู้สึกว่า มันก็เลยไปแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไปเรื่อยๆอย่างน้อยคือ ก็ไม่นิ่งนานอ่ะกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ทีนี้ต้องให้ตูนอธิบายเพราะว่าถ้าทำเรื่องโง่บริสุทธิ์เนี่ยกูว่าไอ้ตูนแม่งเชี่ยวชาญที่สุดแล้วล่ะ
ไม่รู้ตอบคำถามยัง
ประเด็นก็คือว่านั่นแปลว่าเราไม่คือหลายคนพอได้ยินคำนี้อาจจะไม่กระจ่างคำว่าเอ๊ะถ้างั้นหมายความว่าเราไม่อยากรู้หรอ ลองอธิบายดู
เปล่า คือ อยากรู้แต่ก็กองไว้ตรงนั้นแหละ ก็ไอ้นี่มันก็เข้าโหมดที่ก็คือก็แค่รับรู้ไงอยากไม่อยาก ชอบไม่ชอบเฉยๆอะไรเนี่ยก็คือรู้แล้วก็ไว้ตรงนั้นแล้วก็มาเป็นความว่างต่อเนี่ยโง่บริสุทธิ์
คือหลายคนไม่เข้าใจนะว่าการสานสัมพันธ์กับพระวิญญาณไม่ได้แปลว่าเรามาโง่นะเราไม่ใช่ว่าเราไม่อยากนะไม่ใช่ว่าเราไม่มี passion ความปรารถนาหรือกิเลสนะเรามีแต่เราไม่ใช้งานผ่านความรู้
ใช่
แล้ว ลองเล่าเรื่องที่ตัวเองไปหัวหม่งหน่อยดิหัวหม่งนู่นหน่อยดิ
คือถ้าเอา pattern ให้ละเอียดขึ้นมานิดนึงก็คือว่าจากเดิมเนี่ยแม้เรามีพื้นฐานความโง่บริสุทธิ์เนี่ยแต่ว่าไอ้ความเคยชินของเราเนี่ยที่เราใช้ตัวเองใช่ไหมใช้ตัวเองซึ่งก็คือความคิดความเคยชินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทีเนี้ย ต่อให้จะอยากเหมือนกับพอ ตอนช่วงแรกเข้าไปแรกๆเลยเนี่ยไอ้ที่แดกที่ center ใช่ไหมเสร็จแล้วก็เฮียก็บอกว่าความขันมันต้องวางนู่นนี่นั่นแล้วก็วางยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เผลอที่จะ ตามความเคยชินเนี่ยเผลอที่ไปจับความคิดไปต่อยอดไปนู่นไปนี่นั่นก็คือเป็นตามปกติแต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาแล้วเราก็รู้ว่าแล้วมันจะวางยังไง คิดว่าพอมาประมวลผลแล้วเนี่ยด้วยอะไรทั้งปวงก็มาลงท้ายตรงที่พระวิญญาณมันก็เลยจัดการให้เราไป ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปชนประตูแล้วความทรงจำตรงนั้นนะคือแบบว่าหายเลยนั้นรู้สึกว่าจะช่วงปีแรกๆหรือเข้าปีที่2สักอย่างเลยแหละ ความทรงจำหายไปเลยจนบัดนี้ยังนึกไม่ได้เลยรถสีอะไรยังตรงไหนยังไงจำไม่ได้เลยแล้วก็แต่ว่าในช่วงของการฟื้นตัวเองของร่างกายเนี่ยเนื่องจากว่า เพราะเราชินในเรื่องของการใช้สมองใช้ความคิดแล้วก็พึ่งพาตัวเองใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอมันถูกตัดสัญญาณไงอ๋อมึงชอบคิดใช่ไหมมึงเอ๋อไปเลยคือมีแต่ความเจ็บปวดมึนน่ะแล้วก็สมองมันจะเบลอมันจะช้าจะเดินเนี่ยคือต้องไปทีละก้าวต้องไปกับสติสติในที่นี้คือไปกับพระวิญญาณแหละโอเคก็คือเก็ตแล้วว่าไอตอนที่มันเจ็บตัวแล้วมันได้สติกลับมาเนี่ยมันรู้แล้วว่าอ๋อโอเคอยากให้รู้ใช่ไหมว่าภาวะที่มันไร้มันโง่มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่พึ่งตัวเองเนี่ยเป็นยังไงภาวะนั้นนะสอนได้ดีเลยก็คือสุดท้ายเนี่ยก็คือนอนพักฟื้นอยู่เดือน2 เดือนเนี่ยก็คือเป็นช่วงแกะกับพระวิญญาณไปเลยก็เลย
อืม
ได้ข้อนี้กลับมาเลยว่า
อืม
อ๋อก็คือสุดท้ายคือว่า วางความเป็นตัวเองก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเป็นความว่างไปแล้วก็อยู่กับวินาทีปัจจุบันแล้วก็ค่อยๆเนี่ยเพราะว่ามันไปทีละก้าวเลยทีละก้าวครึ่งก้าวแล้วโอเคค่อยๆเคลื่อนไปเนี่ยคือสติมาปัญญาไว้ทีหลังเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
สติมาปัญญาเกิดแต่ว่าไอ้ความคิดเอาไว้ทีหลัง
อืม
มาเนี้ย
แล้วตอนนี้เข้าถึงคำว่าไร้เจตนาอัตตาลองอธิบายหน่อยได้แค่ไหน
ตูนเนี่ยจะอธิบายไม่ค่อยถูกนะแต่ว่าปรากฏการณ์ เขาจะพาปรากฏการณ์มาให้เจออย่างตอนนั้นน่ะขยี้เรื่องไร้เจตนาอัตตาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเนื่องจากว่าไอ้คดีความเนี่ยตอนนั้นตอน <laughs> เราแล้วเขิน ตอนที่แบบว่าไปขึ้น ไกล่เกลี่ยครั้งแรกตอนที่สถานีตำรวจอะไรนะคะ ลูกอยากกินไข่พะโล้รอแป๊บนะคะลูก <laughs> ฮะ เดี๋ยวแม่ลืมแม่ความจำสั้นอยู่ คดีความ ขึ้นไปตอนแรกอ่ะคือเราอ่ะบอกเขาแล้วว่าเราไม่เอาอะไรเลยเราไม่เรียกร้องเราไม่อะไรเลยสักอย่างหนึ่งนู่นนี่นั่นก็คือแบบแม่คนดีมากเลยตอนนั้นเพราะสมองสติปัญญาไม่มีอ่ะว่าง่ายๆทีนี้พอผ่านไปอ่ะเราฟื้นฟูตัวเองอยู่ประมาณ2 เดือน3 เดือนได้มั้งแล้วก็ผ่านเวลาไป แต่คือเนื่องจากว่าเราก็วางใจด้วยนะว่าช่างมันเถอะอะไรมันจะเกิดก็เกิดแต่ว่าพอมันทบทวนแล้วเนี่ยก็คุยข้างในมันก็บอกว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เราดูแลตัวเองอยู่3 เดือนซึ่งมันไม่มีเงินเยียวยาเนื่องจากว่าพรบมันขาดทั้งคู่หรืออะไรซึ่งก็วางหมากไว้เรียบร้อยแล้วแต่ด้านไปดูสำนวน ที่เขียนไว้เนี่ย เขาเขียนว่าถ้าได้ใบรับรองแพทย์มาเนี่ยจะนัดมาคุยได้อีกรอบนึงและปรากฏคู่กรณีเนี่ยดันไม่มาคุยเรากะจะชวนมาคุยดีๆไม่คุยใช่ไหมแล้วก็โอเคเดี๋ยวเจ๊จัดให้เพราะว่านางมันไลฟ์เจ๊ก็เริ่มกลับมาแล้วไงเข้าร่างแล้วไงเจ๊ก็จัดให้เจ๊ก็จัดการนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็อ่ะ ก็คุยกันไปแล้วไปยื่นตำรวจแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนนะไม่รู้เลยก็ คือเพราะ ว่าด้วยความ เคยชินที่เรื่องวางใจใช่ไหมเราก็วางเรื่องนี้ไว้แล้วก็ปรากฏวันนั้นเข้าไปธุระในเมืองแล้วก็ไปติดต่อประกัน ก็จะพัดจะผูได้ค่าซ่อมกลับคืนมาอันนั้นหนึ่งพออีกวันหนึ่งก็คือจะไปถามความคืบหน้าตำรวจตำรวจก็ไม่ได้พูดอะไรตำรวจก็บอกว่าเอ้าพี่มาเข้ามาได้เลยเวลานี้เวลานี้เราก็เข้าไปแล้วก็พอดีจะไปธุระธนาคารกับเพื่อนเพื่อนก็ไปเพื่อนด้วยปรากฏก็ไปก็นั่งเพราะคือทุกครั้งที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะฟินมากกับการดาวน์โหลดข้อมูลนะก็ตู้จี้จะคุยกันไปกันไปปรากฏพอไปถึงตำรวจบอกว่าเนี่ยนัดคู่กรณีมาแล้วเราก็ฮะอ้าวเร็วอย่างนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบว่าเรื่องก็ช้าอยู่มาเป็น2 เดือน3 เดือนอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเพราะเราไม่ได้กำหนดเราไม่ได้ปักหมุดว่าเราต้องการอะไรอะไรเพียงแต่ว่าเราเหมือนกับว่าเราบอกความต้องการไว้แล้วเราก็ลืมไปแล้วปล่อยผ่านไปแล้ว ก็ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย มาคู่กรณีมาคุยก็ต่อรองกันนู่นนี่นั่นตกลงก็คือได้ค่า ชดเชยมาเรียบร้อยคือมากน้อยก็อันนั้นก็ว่านไปแต่เรารู้สึกมันได้มาแบบง่ายๆบทจะง่ายมันง่ายโดยที่เราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยแล้วก็แถมอีกนิดนึงก็คือว่าเหมือนกับก้อยเมื่อกี้ที่ว่าบทจะเล่นน่ะก็คือเนื่องจากว่าความเดิมตอนที่แล้วตอนซีซั่นภาคแรกของการขึ้นสน.ใช่ไหมเป็นแม่คนดีไงรอบนี้ไม่ได้ต้องเล่นก็เล่นเลยจัดไปหนึ่งฉากตำรวจบอกพี่อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันบอกว่าเราก็เลยบอกว่าน้องรอบที่แล้วพี่ไม่ได้เล่นรอบนี้พี่ขอเล่นหน่อยแล้วก็จัดฉากใหญ่ไปเลยค่ะสนุกมาก
โอ้
บนสถานีตำรวจก็ได้ตังค์มาด้วยแล้วก็ได้เล่นด้วยสนุก
เหรอ ได้โชว์ skill นางมาร้ายเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็มันได้เห็นว่าในขณะที่เราเล่นเนี่ยเรารู้ทุกอย่างเลยไงรู้เห็นแบบมันสนุกอ่ะ แบบเหมือนกับ
สมัยก่อนไม่เคยเล่นนี่นางมาร้ายเนี่ยเป็นนางเดตูนคนดีใช่ไหม
ได้รับ ไม่ก็เล่นแต่เล่นแล้วหลุดไง คือเล่นแล้วอินเล่นแล้วอินไงเล่นแบบไม่ได้เหมือนกับใช่
เกินไป โอ้
อันเนี้ยแบบว่ามันเหมือนกับอยู่
เที่ยวนี้เรียกว่าเล่นสมบทบาทเลย
ใช่
ยินดีด้วย
แต่เนี่ยถ้าตอบเรื่องอะไรก็คือว่าพอเรามีความต้องการไว้แล้วเราก็ปล่อยลืมก็วางไปแล้วก็วางใจ
เยี่ยม ที่อยากได้ยิน
เมื่อไหร่ก็คือเมื่อไหร่เมื่อนั้น คืออันเนี้ยแต่เอาจริงๆอ่ะ อันหนึ่งของตูนนะ มันจะมีแต่อันเนี้ยมันก็จะจำได้ที่เฮียพูดว่าส่วนใหญ่อ่ะก็ต้อง3 ปีใช่ไหม แล้วก็จะไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะบวกลบมากกว่านี้ทีนี้ของตูเนี่ย ตูรู้สึกว่าของตูเนี่ยเร็วเพียงแต่ว่าไอเร็วเนี่ยมันคือสภาวะที่เร็วแต่ว่าเข้าใจแหละว่าไอการเคลื่อนไปเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการที่จะครบสมบูรณ์แต่ว่าตอนตั้งแต่ตอนที่ ธันวาวันที่6 ธันวาเนี่ยอันนั้นเนี่ยเขาเริ่มบอกแล้วโอเคมันไปแตะจุดบางจุดแล้วแต่เรายังมีหลายเรื่องที่ยังไม่เขาเรียกยังไม่ครบถ้วนมันก็ต้องรอค่อยๆรอเงื่อนเวลาสุดท้ายมันก็จะไปแตะตรงที่
ไป
6 มิถุนาปีนี้อีกอยู่ดี
แต่ถ้าสิ่งที่ตูนเล่าเรื่องช้าเรื่องเร็วเนี่ยเราถ้าจะอธิบายฝ่ายวิญญาณจะยกตัวอย่างก็เหมือนเจ๊จีนกับโตนี่แหละเจ๊จีนจะเป็นผู้ม้าตีนต้นแล้วพอเข้ากลางๆปุ๊บนางก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของความเดี่ยวแล้วส่วนในโตเนี่ย ส่วนโตเนี่ยโอ้ยช่วงปีแรกอึดมากแล้วก็สุดท้ายก็เป็นม้าตีนปลายก็คือไปเข้าในห่วงเวลาเดียวกันดังนั้นในเรื่องฝ่ายวิญญาณคำว่า Trinity แปลว่าอะไร Trinity ก็แปลว่ามีจุดเริ่มต้นมีจุดจบและเส้นทางระหว่างเดินทางดังนั้นบางคนเนี่ยปีแรกปีสองปีแรกเร็วแล้วก็บุกตอนท้ายไปฉ่ำบางคนฉ่ำล่วงหน้าไปก่อนเลยปีสองปีแรกแล้วท้ายๆก็ไปเร็วไปขมวดปลายก็แค่นั้นเอง
ค่ะ นี่ระหว่างทางก็ตักไข่พะโล้ให้ลูกไปด้วย
ดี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  มีอะไรแบ่งปันเพิ่มเติมไหม
คือ สุดท้ายอ่ะเร็วช้าหรือว่าลีลาจะแบบไหนนะตูนว่ามันจะไปผนวกกับสิ่งที่เราเป็นตัวตนที่เราเป็นความเป็นเฉพาะของเราเนาะ
อืม
เพราะว่าเนี่ยอย่างวันนี้ก็ช่วงนี้ก็คือจะแกะหลายๆเรื่องมันของตูนเนี่ยมันคล้ายๆกับลูกข้าวอยู่นี่ลูก มันคล้ายๆกับก่อนหน้านี้เราจะเก็บ จิ๊กซอว์แต่ละชิ้น เก็บ แล้วพอมาวางจนเต็มอ่ะแล้วมันกลายเป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เรามาดูภาพที่เราต่อเสร็จแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็มาสื่อความมาเข้าใจความหมายมาดูรายละเอียดอ่ะมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าจิ๊กซอว์เนี่ยมันได้มาคิดว่าเต็มแล้วแหละ
อืม อืม อืม
ก็คือโครงสร้างเดิมไอ้จิ๊กซอว์ภาพไทม์ไลน์อะไรก็แล้วแต่นี่แหละ
อืม อืม
ที่เฮียชอบพูดอะไรตุนพูดตามเฮียไม่เป็นหรอก
อืม
แต่ว่านั่นแหละมัน
อืม
สุดท้ายเนี่ยไอ้การที่จะมาดูภาพแล้วนิยามภาพหรือเข้าใจความหมายแบบแท้จริงเนี่ยมันต้องใช้เวลาซึ่งอันเนี้ยเข้าใจ
อืมอืม ก็แสดงว่าในฝ่ายวิญญาณที่จะต่อให้จะทำงานเป็นฝ่ายวิญญาณที่จะรวดเร็วแค่ไหนแต่พอมันผ่านอัตตาแล้วตูนก็
ค่ะ
confirm ใช่ไหมว่ามันต้องใช้เวลาบางส่วน
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นเงื่อนไขที่เท้าแตะพื้นอ่ะตูนอ่ะถึงตูนจะโง่บริสุทธิ์นะแต่ตูนรู้สึกว่าไอ้ความโง่บริสุทธิ์ตูนเนี่ยสุดท้ายเพิ่งไปแกะอันนี้ได้จิ๊กซอว์มาจากคราวที่แล้วมันกลายเป็นว่าไอ้ความโง่บริสุทธิ์ไม่ใช่ไม่ฉลาดนะ
เออ
เออ
โง่บริสุทธิ์เนี่ยโง่สติปัญญาพระเจ้าเลย
ใช่ ใช่ เลยเอ๊ะอ้าวแต่สมองสั้นเมื่อกี้พูดถึงไหนวะเฮียลืม
พูดถึงว่ามันต้องใช้เวลาใช่ไหมมันไม่ใช่เร็วไม่ได้ คือประเด็นก็คือถ้าฝ่ายวิญญาณจะทำแค่ข้ามคืนมึงก็ได้แล้วแต่ว่าประเด็นก็คือภาชนะของเรามันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นที่จะรับข้อมูลข่าวสารได้ขนาดนั้นการเปลี่ยนผ่านมันเลยต้องใช้เวลาถูกไหม
ใช่ ใช่ และเนี่ยจึงเข้าใจว่าทำไมคนที่99เนี่ย จุด99อะไรที่เฮียบอกเนี่ยเขาถึงข้ามไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพอมันขึ้นสูงอ่ะวัฏจักรของมันอ่ะคือต้องลงต่ำไปว่าถ้าคุณต้องเหยียบพื้นโลกไงคุณต้องอยู่บนโลกบนกติกาโลกไงถ้าคุณลอยแล้วคุณเคว้งไปเลยคุณไม่กลับมาก็สุดท้ายมัน แล้วไอ้เงื่อนของการเหยียบพื้นโลกเนี่ยมันคือต้องใช้เวลาเพราะว่ากติกาโลกมันพูดถึงเรื่องเวลาทั้งหมด
ถูก
มันก็เลย อ๋อสุดท้ายเหมือนช่วงที่ตอนที่ปี2ตุยๆที่มีตอนนั้นทักเฮียไปแล้วบอกว่าอ่ะจะตื่นรู้ไปทำไมสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเฮียตอบอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ก็อ๋ออันนั้นนะคือเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันมีวงรอบมีวัฏจักรของมันเพราะฉะนั้นต่อให้ยังไงเนี่ยต่อให้นั่นแหละคำนั้น word ของธรรมดาที่แสนพิเศษมันก็เลยเหมือนที่พี่ๆรุ่นพี่ๆก็คือ ที่พูดกันเนี่ยอ๋อเราก็คือเข้าใจว่าอ๋อน่ะเรื่องเวลามันต้องมาเกี่ยวข้องด้วยเสมอเพราะว่าเท้ายังแตะพื้นโลก ค่ะ
อะไรไหมมีไหม
อ๋อ อีกนิดนึงของตูนเนี่ย
มา
จุดดึงดูดนะ คือมาก็เหมือนกับชาวบ้านเขาแล้วก็พื้นฐานก็เป็นคริสเตียนแต่เป็นคริสเตียนนอกรีตใช่ไหมเราก็มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นนอกรีตเนี่ยไม่ใช่ในระบบ <laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไม มันมีอะไรบางอย่างคำหนึ่งที่เราหาคือความเท่าเทียมแล้วมันไม่เจอในที่ไหนแม้กระทั่งในความสัมพันธ์ของครอบครัวหรือชายหญิงอะไรเงี้ยเราก็ไม่เจอแล้วก็หาหาสุดท้ายพอตอนมาเจอเฮียแล้วเฮียจำได้ไหมตุนจะบอกว่า ตุนจะคอยดูนะแล้วตุนก็ทำตายเงี้ย ว่าจะคอยดูว่าคือเหมือนกับเฮียเนี่ยเป็นตัวสัญลักษณ์ที่ทำให้เห็นว่าถ้าการตื่นรู้เส้นทางนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความเสมอภาคที่ไม่ได้กลายเป็นยกตัวเองสูงกว่าเนี่ยถ้ามันไปได้มันเติบโตต่อเนื่องแล้วเฮียสำแดงสิ่งเนี้ยตุนว่าโอเคอันนี้มันเป็นตัว confirm อันนี้เลยเป็นเหตุผลที่ตูนก็จะไปอยู่ตรงในแต่ละช่วง ที่ตอนนั้นจำได้ไหมที่เขามีสังคายนากันแล้วเฮียว่ามึงมาได้ไงอ่ะตูนก็ไม่รู้ตูนมาได้ไงเพราะว่า ไม่เคยบอกแล้วว่า ปีที่เดินทางเนี่ยไม่ได้จัดวางตั๋วตัวเองเลยแต่มันมีการวางของมันนะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าอ๋อโอเคไม่มีอะไรบังเอิญเพราะฉะนั้นการไปเนี่ยก็คือไปเพราะว่าไปเหมือนกับไปให้เห็นว่าเนี่ย มันมีความกระจ่างชัดอันหนึ่งว่า คือถ้ามีคนรุ่นพี่เอาไว้ง่ายถ้าเป็นรุ่นพี่ยกตัวเองเป็นศาสดาหรือเป็นผู้รู้หรือเป็นเหนือกว่าคนอื่นเนี่ยคือมันไม่ใช่แน่นอนแต่ถ้ามันสู่ความเท่าเทียมและมันเป็นแค่ รุ่นพี่ที่เดินมาก่อนอย่างเงี้ยอันนี้คือใช่มันเหมือนกับเป็นตัว confirm แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา ก็เป็น เขาเรียกอะไรวะพันธกิจมั้งภาระใจหรืออะไรไม่รู้นะก็คอยดูด้วยว่าเอ้ยใช่ไหมว่าเอ้ยเฮียยังโอเคไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เห็นถึงว่าวันนั้นวันสังคายนาเห็นความการเอาของมาวางคู่กันเลยใช่ไหม
ก็เห็นหมดเพราะว่าวันนั้นน่ะถามแหมแล้วอีน้ำตูนมันก็ให้เอาไวน์ไปขวดหนึ่งนะได้เอาขวดไปแล้วก็ไปนอนจิบเหมือนกับอยู่ชายหาดแล้วก็นั่งชิมนั่งชมอะไรเงี้ย
ดูละครเลยใช่ไหม นั่งชมใช่ไหม
อะไร ใช่ใช่ก็จะเห็นแต่ละคนเล่นแต่ละบทแต่ละอย่างมันก็จะเห็นน่ะก็เราไปแค่เห็นเนี่ยก็คือเห็นแต่ก็ไม่ได้ตัดสินอะไรเพราะว่าเดิมอ่ะตูไม่ได้ เหมือนกับเราอ่ะเรามีก่อนหน้านี้เราถูกเตรียมข้างในมาค่อนข้างประมาณนึงอยู่แล้วไงเพราะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เลยทำให้ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราไวด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนกับ มีคุณสมบัติพื้นฐานที่จะอยู่ ในช่วงเวลาในจุดต่างๆอยู่แล้วก็เห็นในสิ่งที่เห็นไม่ได้ปรุงแต่งอะไรก็เห็นอย่างที่เฮียบอกแหละ
ยินดีด้วย
ก็เห็นค่ะ
ใส่ตัวนี้เซอร์ไพรส์ที่มันไปโผล่มาเหมือนกันเนี่ย
หมดแล้ว
ใช่ใช่
ไม่นึกว่ามันจะโผล่หัวมา
ใช่ มันสุดท้ายเยอะ
ก็รอบนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ยรอบนี้เดี๋ยวก็ไปแต่ว่า บอกจะไปชนแก้วกับเฮียแล้ว
นะมาจัดมา
โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ครับ
โอเคไหม
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
มีอะไรเพิ่มเติมคนอื่นไหม
บ๊ายบาย
ลูกกินข้าวมาเนี่ย
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วเมื่อกี้ตักให้แล้ว
โอเค
มีคำถามไหมล่ะถ้าไม่มีก็ไม่มีแล้วหมดแล้ว
มีอะไรอยากแบ่งปันคนที่เขาอยู่ในกลุ่มนี้ไหม
แชร์เป็นหนุนใจอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันจบตรงที่ว่าถ้าเขียนมาแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้นน่ะ
อืม
มันก็เลยไม่รู้จะต้องไปหนุนใจอะไร
มีทุกข์อะไรต้องดับไหม พี่ตูนมีทุกข์อะไรที่ต้องดับ
ฮะ
ต้องมึงจะต้องดับทุกข์อะไรไหม
เดี๋ยวก่อนอันนั้นนะ เหมือนตอนก่อนอ่ะช่วงที่แบบมีกำลังดีดกำลังขุดคุยไอ้ความเป็นอะไรออกมาเนี่ยตอนนั้นน่ะจะมีอยู่สองคนรุ่นน้องทักมา
อ่า
คนแรกรู้สึกว่าจะเป็น เลนนี่อะไรนะที่อยู่เกาหลีอ่ะ
อ่า
จำชื่อเขาไม่ได้เลิฟลี่เลนนี่อะไรนะ
อ่า
คนเนี้ยเราก็คือในจังหวะในโหมดที่แบบโอเคนะให้เหมือนกับว่าไฟตอนนั้นกำลังอะไรเงี้ยนะ ส่วนอีกคนนึงพี่หวานหรืออะไรสักอย่างเขาใช้เฟซอ่ะ
อืม
แล้วช่วงนั้นน่ะแบบกำลังนางร้ายกำลังออกเลยแล้วก็ถามข้างในว่าเฮ้ย แล้วเขาทักมาตอนนี้จะให้กูทำไงกูยังค้างอารมณ์นี้อยู่เลยบอกว่ามึงก็เล่นไปสิคนนั้นน่ะโดนเละเลยแล้วก็คือมันนึกแบบพอเล่นบทนั้นเสร็จนะเล่นบทแบบว่าพี่รุ่นพี่ใจร้ายอ่ะพอเล่นไปเสร็จอ่ะ ก็มานั่งแบบว่าฟ้องผิดตัวเองนิดนึงพอสามวิก็ปล่อยก็บอกไม่เป็นไรใครเขียนมายังไงก็อย่างนั้นนะคือ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงคือบุ๊บะมันไม่มีอะไรบังเอิญอยู่แล้วไง
เยี่ยม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเส้นทางนี้ใครเขียนมาอะไรก็อย่างนั้นค่ะเขียนมาว่าตื่นก็ตื่นเขียนมาเกือบตื่นก็เกือบตื่น
อืม
ไม่ตื่นก็ไม่ตื่น ตามนั้น
โอเค
ครับ
โอเค มา
ไว้เจอกันพี่ตูนจะไปวันที่เท่า
ไปดิ
ออก
ไหร่นะ
ไม่บอก
โอเค
โอเค
ได้
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันจ้า
บ๊ายบาย
โอเคค่ะสวัสดี
ออกทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวปิดเองเดี๋ยวปิดเอง
ค่ะเดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้
โอเค